เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ปลากระพงทอดเต้าหู้อ่อนทอด ผัดออกจีนๆนิดนึง รสชาติแบบกลมกล่อมกันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งเมนูว่า ปลากระพง ทอด ปะทะเต้าหู้อ่อนสองแผ่นดิน ครับเดี๋ยวเอาเต้าหู้เต้าหู้อ่อนนะครับ มาคลุกแป้งแล้วก็ทอด คลุกแป้งทอดนะครับเหมือนเคย ครับ ต่อไปเราจะผัดวันนี้นะครับเราจะผัดเมนูซึ่งเป็นเมนูใหม่นะครับ ซึ่งผมคิดขึ้นมายังตั้งชื่อไม่ไม่ถูกเดี๋ยว ผัดเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ มะเขือเทศอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมะเขือเทศอย่าเพิ่งลง เอาเห็ดใส่ไปก่อนนะครับ ผมจะใส่เครื่องตัวนี้นะครับ มีหอมใหญ่มะเขือเทศลงไปด้วย ใส่ลงไปผัดเลย ครับ จะออกแนวเหมือนออกจีนๆนิดนึง ใส่น้ำมันหอย ผงปรุงรสสักหน่อยครับ น้ำตาลทรายนะครับ ใส่น้ำไปด้วย อันนี้ในการผัดของผมครับรสชาติผมจะให้เขาออกหวานนำนิดนึงนะครับ มีรสชาติ หวานเปรี้ยวเค็ม มาทุกรส ที่ออก กลมกล่อม เปรี้ยวเป็นความเปรี้ยวจากมะเขือเทศนะครับ แล้วผมก็ นี่ครับ ใส่น้ำแป้งมันลงไปนิดนึง ให้เขาหนืดพอหนืดหนืดหน่อย โอเคครับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวชิมรสชาติอีกทีนะครับ หวานอีกนิดนึง จะได้ครับรสชาติมาอย่างนี้ปุ๊บ ผมจะเอา สองสหายครับ เต้าหู้ทอดกับปลากระพงทอด ใส่ลงไปเลย จะออกแนวจีนๆหน่อย แต่จะมีรสชาติ เรียบร้อยปิดแก๊สครับพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ปลากระพงทอดเต้าหู้อ่อนทอด ผัดออกจีนๆนิดนึง รสชาติแบบกลมกล่อมกันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งเมนูว่า ปลากระพง ทอด ปะทะเต้าหู้อ่อนสองแผ่นดิน อืมเป็นไงครับ สวยงามไหมครับ